สร้างยอดขายอันดับหนึ่งสินค้าเครื่องสำอางเจียช็อปเกาหลีปี 2010
ราชวงศ์สวีเดนอนุญาตให้ใช้ภายในราชวงศ์ สวีเดน Egg Pack ใหม่ ผู้หญิงทั่วโลกล้วนต้องการความงามดุจดังเจ้าหญิง คุณจะต้องประทับใจกับความน่าทึ่งของ Egg Pack ที่จะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าผิวพรรณเปล่งประกาย พบกับสวีเดน Egg Pack ใหม่ได้แล้ววันนี้
ยื้อ
น
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของ Sweden Egg Pack กันนะคะ หลังจากที่เราพอกทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ
ครับ
ครีมค่ะก็จะลงลึกเข้าไปถึงรูขุมขนเห็นไหมคะดำๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย พอน้ำปุ๊บล้างไป
เห็นไหม
รูขุมขนก็จะสะอาดขึ้นและที่สำคัญกระชับด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ว้าว
หัวใจสำคัญของมันก็คือต้องควบคุมความมันอีกด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็กระชับเป็นไงคะ หน้าก็กระจ่างสว่างใสทันทีเลย วิ่ง
ถ้าพูดถึงความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสกับ
ค่ะ
Sweden Egg Pack ครับต้องบอกได้เลยว่าปกติเราล้างหน้าแบบอื่นนะฮะก็จะรู้สึกว่ามันผิวแห้งตึงๆแต่ว่าโอเคสะอาดจริงแต่ยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า
อืม ค่ะ
พอสัมผัสกับ Sweden Egg Pack แล้วความชุ่มชื้นที่ได้หลังจากล้างหน้ารวมไปถึงความนุ่มลึกที่อยู่ในผิวนี่จะบอกได้เลยว่า Sweden Egg Pack ทำให้ผมหลงไหลครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจากปกติที่เราใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าสบู่ยี่ห้ออื่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าหน้าแห้งตึง
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้แค่ทำความสะอาดไงคะแต่ว่า
ถูกต้องแล้วครับ
Sweden Egg Pack เนี่ยทำให้หน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็บำรุงไปด้วย